สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็สถานการณ์ของ SET นั้นก็บวกขึ้นมาเขียวนะครับ ก็เป็นสัญญาณอันดีนะครับ จะไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ว่าตอนนี้ SET บวกไป สามจุดสี่สอง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่จุดสี่หก จุดนะครับ สาเหตุที่ SET บวกขึ้นมาก็ แนวโน้มดัชนีแกว่งตัวปัจจัยใหม่นะครับ ค่าเงินบาทอ่อนครับ กดดันฟอร์เกาะติดวุฒิสภา นะครับ ถกบริษัท ปี หกเจ็ด นะครับ ก็เป็นแนวโน้มอันดีงามนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ไอ นั้นติดลบนะครับ ศูนย์จุดห้าสาม จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่จุดเจ็ดห้า จุดนะครับ ส่วนค่าค่าทองคำนะครับ คงไซด์เวย์ขึ้นมานะครับ ก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ราคาทองคำนะครับ ไซด์เวย์ขึ้นมานะครับ ส่วนค่าน้ำมันก็ sideway ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสามเก้า สำหรับเป็น spot นะครับ ต่อบาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ sideway ขึ้นมานะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับ ดูเหมือนว่าจะแข็งค่าขึ้นนะครับ อยู่ที่ สามสิบหกจุดสองเก้า บาทต่อดอลลาร์ แล้วก็ค่าเงินเยนก็แข็งค่าขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุด หนึ่งแปด เยนต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูหุ้นที่ มีกระแสหรือหุ้นที่มีคำถามเข้ามา หรือหุ้นที่เก็งกำไรนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับว่า ในขณะที่ SET บวกนี้นะครับ มีหุ้น ที่น่าจะเก็งกำไรหรือเป็นจังหวะที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ ก็จะมีตัวแรกก็คือ ที ที บี นะครับ เราจะให้ ที ที บี เป็นตัวแรกนะครับ สาเหตุก็จากว่า สิบห้า สามเดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป สิบห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นย่อลงไป หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็กำลังบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ เก้าจุดเจ็ดสาม เท่านะครับ มี ยิว อยู่ที่ ห้าจุดหกเจ็ด แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ซึ่งนะครับตัวนี้นะครับเมื่อโอกาสกำลังมานะครับ ดูจังหวะของเขาจากกราฟนะครับ จะเห็นว่ามีการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ ทำไมถึงต้อง สำคัญตรงนี้นะครับ เมื่อเขาบีบตัวเข้ามาแล้วท่าทางของเขาก็คือเป็น เป็นสัญญาณของแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายว่าในวันถัดไปจะเปิดขึ้นมาในราคาเดิมแล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไป อาจจะมีแท่งเทียนเขียวยาวด้วยก็ได้ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ เลยอยู่ ห้าสิบ ถือว่าเป็นจังหวะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ถึง sideway up แล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป แล้วก็มี volume เข้ามานะครับของ ที ที บี ในวันนี้นะครับ มี volume เข้ามาที่ หกจุดศูนย์สอง billion นะครับแสดงว่าราคาจะพุ่งขึ้นต่อหรือจะพุ่งแรงขึ้นไปก็ได้ก็ได้นะครับ จังหวะอันสวยงามต้องเข้าเก็งกำไรไว้เลยนะครับของตัว ที ที บี นะครับ เราก็รอดูว่าในวันสองวันนี้ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไป อาจจะพุ่งไปหนึ่งบาทสองบาทก็แล้วแต่นะครับ ก็เราก็ รู้สึกว่าจะต้องลุ้น ที ที บี นะครับมีโอกาสที่ทำกำไรในจังหวะถัดไปนะครับ อันนี้คือ ที ที บี ในตัวแรกนะครับ ตัวที่สองนะครับ JAS นะครับ JAS วันนี้ก็บวกขึ้นไปนะครับสามเดือนที่ผ่านมาบวกไป ห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี พี อี อยู่ ศูนย์จุดเก้าสอง ถือว่า พี อี น้อยจริงๆแล้วก็มี yield อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็มี อี พี เอส อยู่ที่ สองจุดสามหนึ่ง นะครับแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มีการเคยมีการปันผลไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้การปันผลนั้น ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับ เป็นจังหวะพุ่งขึ้นไปนะครับของ JAS นะครับ ท่านที่ติดอยู่ที่สองบาทกว่าๆก็กำลังจะหลุดจากดอยนะครับแล้วก็การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วราคายืนอยู่ด้านบนของ Bollinger Band แสดงว่าราคาจะพุ่งขึ้นต่อนะครับ มีโอกาสขึ้นไปที่ สองจุดสามสี่ บาทนะครับ ตอนนี้ราคายังคงจะพุ่งขึ้นต่อไปนะครับสั้นท่านที่ติดดอยอยู่ที่สองบาทกว่าๆก็เตรียมตัวลงจากดอยหรือว่าเตรียมตัวทำกำไรต่อไปนะครับ จังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway ขึ้นไปเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับแม้ว่า volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ ที่ สามสิบจุดหนึ่งเจ็ด billion นะครับตัวนี้ JAS มีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับข่าวดีนะครับรอดูนะครับว่า JAS จะราคาพุ่งขึ้นไปที่ สองจุดสามสี่ บาทได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือแนวต้านสำคัญของเขาครับที่ สองจุดสามสี่ บาท แต่ตอนนี้ราคารับอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ นะครับใกล้เข้าไปแล้วนะครับสำหรับท่านที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าติดอยู่ที่สอง สองบาทยี่สิบกว่าๆนะครับก็รอลุ้นนะครับว่าจะหลุดหรือจะได้กำไรหรือเปล่านะครับก็ เราเราก็จะถ้าจะออกจากอะไรต้องดู เอ็ม เอ ซี ดี ให้ดีนะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นอย่าเพิ่งออกนะครับถ้า อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นอย่าเพิ่งออกนะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway up ขึ้นไปอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าให้เขาทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุด จุดสูงสุดในที่นี้ก็คือ สองจุดสามสี่ บาทนะครับสำหรับ JAS นะครับยินดีด้วยนะครับ ก็ ก็ต้องถือทนถือต่อไปนะครับ ถัดมา CPALL นะครับ CPALL นะครับหลังจากที่ย่อตัวลงมา ก็คงจะต้องย่อตัวลงต่อนะครับ เพราะว่าสามเดือนที่ผ่านมาก็ลบ สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ยี่สิบหกจุดสามเจ็ด เท่ามี yield อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ที่ สองจุด ศูนย์หนึ่ง แล้วก็มีมีการปันผลที่ หนึ่ง บาทนะครับสำหรับ CPALL นะครับราคาเสมอตัวอยู่ที่ ห้าสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของเขาคือราคายังคงจะมีโอกาสย่อตัวลงมาได้อีกนะครับแต่ตอนนี้คือกำลังตัดสินใจเป็น doji doji เป็นตัวที่กำลังบอกว่าจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงนะครับกำลังตัดสินใจแต่ว่าถ้าเราดูจากแนวโน้มของการเคลื่อนที่ของราคานะครับ คือเขาสูงสุดเขาก็จะลงมาที่ต่ำสุดเพราะฉะนั้น เราควรจะรอรับที่ราคาห้าสิบสองบาทนะครับ ต้องไปรอรับที่ห้าสิบสองบาทนะครับ แล้วก็ราคาจะเด้งกลับขึ้นมาชน แนวต้านสำคัญคือห้าสิบแปดบาทเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กำไรระหว่างห้าสิบสองบาทถึงห้าสิบแปดบาทนะครับสำหรับ CPALL ก็คือรอรอรับนะครับเป็นแนวรับเพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลง อาร์ เอส ไอ ชี้ลง โอ บี วี Sideway down ลง แล้วก็ volume ไม่เข้านะครับ volume อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง billion เพราะฉะนั้นรอรับในราคาที่ต่ำนะครับ เป็นจังหวะอันดีนะครับเรารู้แล้วว่าเขาจะลงมาเราต้องไปรอรับนะครับ สำหรับตัว CPALL นะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เขายังคง sideway บวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้าเขาบวกมากกว่าหนึ่งบาทราคาของเซ็ตจะบวกขึ้นเห็นไหมครับว่าเซ็ตวันนี้บวกขึ้นไป สองจุดเก้าสี่ จุดนะครับ ถ้าเดลต้ายังคง sideway บวกขึ้นมาเพราะฉะนั้นตอนนี้จังหวะเดลต้ากำลังมานะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นมานะครับหลังจากที่เขาสามเดือนนั้นเขาลบไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา แปดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี สี่สิบเก้า เท่านะครับมี yield อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง มี อี พี เอส ที่ หนึ่งจุดสี่แปด แล้วก็มีการปันผลที่ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับสำหรับเดลต้านะครับไปดูจังหวะของเขาจะเป็นอย่างไรครับก็ราคาก็กำลังเกาะติดด้านบนของ Bollinger Band นะครับเพราะฉะนั้นราคาจะ sideway ขึ้นไปต่อนะครับ ราคาจะ sideway ขึ้นไปทดสอบแนวต้านใกล้ๆสำคัญที่แนวต้านก็คือ แปดสิบสาม บาทแล้วก็ไปที่แนวต้านเส้นสองร้อยวันคือราคา แปดสิบเก้า บาทเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคารับอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม บาทจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปชนนะครับ ที่เจ็ด แปดสิบเก้า บาทนะครับก็คือจากเจ็ดสิบสาม บาทแนวรับ แนวต้านสำคัญก็คือแปดสิบห้า บาทได้แปดสิบเก้า บาทนะครับก็ดูนะครับจากจังหวะ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway up ขึ้นไป โอ บี วี ก็ sideway ขึ้นไปและแม้ว่า มี volume เป็น volume สีแดงอยู่ที่ ห้าจุดสามสี่ million นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งหมดเป็นเป็นยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแล้วก็บวกทำให้ราคาเซ็ตบวกขึ้นไปด้วยนะครับสำหรับเดลต้านะครับ เป็นตัวผลักดันราคาเซ็ตขึ้นไปนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับมีคำถามว่า ถ้าอยากจะรู้ว่า ซี เอช โอ เนี่ย จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ได้หรือเปล่า ในไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะครับ ตอนนี้ไตรมาสที่หนึ่งนะครับตอนนี้ราคาบวกขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะเข้าเข้าเข้าอันดีนะครับคือช้อนในจังหวะที่ดีนะครับ เพราะว่าสามเดือนที่ผ่านมาเขาลบไป หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ ลบไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นบวกขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี ยิวไม่มี อี พี เอส ติดลบ สามจุดห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ไม่มีการปันผลนะครับ ไปดูสิครับว่าตัวนี้จะเป็นจังไรนะครับ เดิมทีเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ ซี เอช โอ แต่ตอนนี้คือราคา sideway down ลงมา แล้วก็เกาะตัวลงมาอย่างนี้นะครับกำลังจะพุ่งนะครับ การ sideway เกาะตัวมาเนี่ยมันต้องประมาณสัก สาม เดือนนะครับ ราคาถึงจะพุ่งขึ้นไป นั่นหมายความว่า ราคา สาม เดือนก็คือเขาจะประกาศผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ในไตรในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ เอฟ สี่สิบห้า ของไตรมาสที่หนึ่ง ถ้าเป็นผลงานอันดีนะครับ ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามีการบีบตัวเข้ามากันของของ Bollinger Band นะครับสำคัญคือราคาจะพุ่งแรงขึ้นไป เห็นได้จากเลยครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ขึ้นไป แล้วก็ อาร์ เอส ไอ sideway ขึ้นไปที่ สามสิบเก้า นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น volume เข้ามาเป็นสีแดงนะครับ เข้ามาเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดห้าสอง million นั่นเอง เพราะฉะนั้นในวันนี้โอกาสของเขานั้นยังคงไม่พุ่ง แต่ว่าใน ต้องจับตาตัวนี้นะครับ ในอีกไม่กี่ในอีกไม่กี่วันนี้ราคาอาจจะพุ่งแรงขึ้นไป แล้วถามว่ามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ได้หรือเปล่า ในไตรมาสที่ สี่ ดูแนวโน้มแล้วก็จะมีโอกาสนะครับ ดูจากโอกาสก็คือดูจาก ไตของของ time frame week นะครับ time frame week ก็บอกว่า โอ้โห ราคาเขาจะขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับ เป็นแนวต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด แล้วถ้าเกิดเขาพุ่งนะครับ ราคาเขาบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่หนึ่ง หนึ่งบาทกว่าๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่หนึ่ง ไม่แค่แค่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ จะไปที่ หนึ่ง บาทเลยทันทีนะครับ ราคาก็เราก็ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับว่า sideway ขึ้นไป ไซ sideway ขึ้นไป โอ วี sideway ขึ้นไปหรือยังนะครับ ก็รอจังหวะของไตรมาสที่ สี่ ก็น่าจะกลับขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทได้นะครับสำหรับตัว ซี เอช โอ นะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูแบบนี้นะครับ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่ ชื่นชอบ แล้วก็มาเป็น เอฟ ซี ของเรานะครับ โดยการสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา หรือ โดเนทผ่าน ช่องทางของ Super Thanks นะครับกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.